จุดกำเนิดแม่น้ำโขง ก่อนรับชมรบกวนกดไลค์และกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แม่น้ำโขงมีต้นกำเนิดมาจากการละลายของน้ำแข็งและหิมะบริเวณที่ราบสูงทิเบต และบริเวณมณฑลซิ่งไฮ้ของจีน ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำที่สำคัญอีกสองสายคือแม่น้ำแยงซีและแม่น้ำสาละวิน แม่น้ำโขงช่วงที่ไหลผ่านประเทศจีนชาวจีนเรียกว่าแม่น้ำหลานซางเจียงไหลผ่านภูเขาและที่ราบสูงของจีน ผ่านมณฑลยูนานเข้าสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและประเทศไทยบริเวณสามเหลี่ยมทองคำ ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายไหลเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาวผ่านจังหวัดเชียงรายและหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีเป็นระยะทาง 1,520 กิโลเมตรแล้วไหลเข้าสู่สปป.ลาวและกัมพูชาก่อนไหลลงสู่ทะเลจีนใต้ประเทศเวียดนามรวมความยาวทั้งสิ้น 4,880 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่รับน้ำในกลุ่มน้ำ 795,000 ตารางกิโลเมตรหรือ 496,875 ล้านไร่ลุ่มแม่น้ำโขงสามารถแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนคือลุ่มน้ำโขงตอนบนและลุ่มน้ำโขงตอนล่างโดยลุ่มน้ำโขงตอนบนเริ่มตั้งแต่มณฑลยูนานในประเทศจีนไหลผ่านประเทศเมียนมาไทยสปป.ลาวกัมพูชาและเวียดนามก่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงประกอบไปด้วยประเทศกัมพูชาประเทศลาวประเทศเมียนมาประเทศเวียดนามและประเทศไทยพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงโดยเฉพาะพันธุ์ปลาอย่างน้อย 1,100 ชนิดส่งผลให้เป็นแหล่งประมงน้ำจืดขนาดใหญ่ ซึ่งมีปริมาณการจับปลามากกว่า 2.6 ล้านตันต่อปีซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละ 25 ของปริมาณการจับปลาน้ำจืดทั่วโลก นอกจากนี้ลุ่มน้ำโขงยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมากกว่า 430 ชนิด สัตว์เลื้อยคลานและสัตว์สะเทือนน้ำสะเทือนบกกว่า 800 ชนิดนก 1,200 ชนิดและพันธุ์พืชอีกกว่า 20,000 ชนิดในทุกปีนักวิทยาศาสตร์จะระบุชนิดพันธุ์ใหม่ๆที่ได้รับการค้นพบเพิ่มขึ้นและระบุถึงจำนวนชนิดพันธุ์ที่ยังคงรอการค้นพบโดยในระหว่างปีพ.ศ.
2540 ถึงปีพ.ศ. 2557 มีชนิดพันธุ์ใหม่ที่ได้รับการค้นพบมากถึง 2,216 ชนิด ความหลากหลายทางชีวภาพดังกล่าวของแม่น้ำโขงส่งผลให้ช่วยเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ให้กับไร่นาด้วยตะกอนดินที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุป่าไม้และพื้นที่ชุ่มน้ำก็เป็นแหล่งวัตถุดิบสำคัญกับการอุตสาหกรรมช่วยกรองน้ำและฟอกอากาศให้บริสุทธิ์รวมถึงการปกป้องเมืองต่างๆจากภัยธรรมชาติอย่างอุทกภัยผู้คนประมาณ80%จากทั้งหมด300 ล้านคนในภูมิภาคนี้ต่างพึ่งอาศัยระบบธรรมชาตินี้โดยตรงในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารวิถีชีวิตและประเพณีวัฒนธรรม นอกจากนี้ลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างซึ่งครอบคลุมพื้นที่ในประเทศคือไทยลาวกัมพูชาและเวียดนามเป็นทั้งแหล่งน้ำแหล่งโปรตีนแหล่งพันธุ์ปลาพันธุ์พืชและสัตว์น้ำหลากหลายสายพันธุ์ซึ่งหล่อเลี้ยงผู้คนมากกว่า60 ล้านคนเป็นแหล่งโปรตีนของผู้คนในภาคลุ่มน้ำโขงมากถึง47%ถึง 80% โดยมีมูลค่าการทำประมงต่อปีอยู่ที่ 127,000 ถึง 231,000 ล้านบาท ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ